เฮ้ยวันนี้อากาศดีจริงเชียว ช่วยด้วย
อย่าบอกนะว่าภูเขาไฟระเบิดอีกครั้ง เปิดให้บริการสักที LAWABUX ร้านเติม Robux สุดคุ้ม จำหน่าย Robux rate 7รับเติมเพชร Free Fire
และบริการเติมเกมต่างๆอีกมากมายก่ายกองว้าว เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยที่ใช้กางเกงในหายใจทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับในเบดิวิลรายการแห่งความชั่วร้ายวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยอะครับคุณผู้ชมก็ในวันนี้นะครับพี่อาจจะทรงผมแปลกไปหน่อยนะครับเพราะว่าพี่ได้ตัดผมมาแล้วอะแต่แบบยังจัดทรงจัดเซตไม่ได้ทุกคน แต่ก็ช่างมันเหอะพี่ตัดทรงอะไรพี่ก็รออยู่แล้วอะครับน้องๆสำหรับอัปเดตใหม่นะครับคุณผู้ชมครับมีอะไรบ้างก็จะมีตัวละครใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับผมนั่นก็คือตัวละครที่เรียงรายอยู่ด้านล่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีโกคูแบ็กนะครับดูครับเท่มากๆเลยครับ <laughs> นี่คือโกคูแบ็กนะครับโกคูแบ็กเนี่ยก็คือรู้สึกว่าจะเป็นโกคูที่ถูกสลับร่างกับ มันชื่ออะไรแล้วผมจำไม่ได้นะครับไออาเดอาโดอะไรสักอย่างนะครับเป็นตัวโกงนะครับสลับร่างกับโกคูแล้วมันก็ใช้ร่างโกคูเนี่ยในการต่อสู้ของมันนะครับอ่ะอันนี้คือประวัติคร่าวๆส่วนต่อไปครับผมฟรีเซอร์ครับผมฟรีเซอร์โกลเด้นนะครับโกลเด้นฟรีเซอร์เนี่ยก็เป็นคู่ปรับของโงกุลเหมือนกันนะครับในภาคซูเปอร์นะครับเท่มากๆเลยนะครับแต่ว่าจำนวนดาวของมันนะครับไม่ใช่5ดาวนะครับรอบนี้เป็น6ดาวคุณผู้ชมนี่ครับโกลเด้นฟรีเซอร์นะครับ6ดาวเป็นยังไงเท่โคตรๆเลยครับและตัวต่อมาครับผมที่พลาดไม่ได้เลยครับ รุ่นที่4 6ดาวว้าวนะครับ วิธีการทำก็คือต้องเอา5ดาวของทั้ง2ตัวเนี่ยเอามารวมกับตัวมันเองนะครับก็จะกลายเป็น6ดาวของ Golden Freezer แล้วก็6ดาวของมินาโตะรุ่นที่4นะครับอันนี้คือพ่อนารูโตะนะส่วนต่อมาครับผม5ดาวตัวใหม่นะครับสดๆร้อนๆเลยเหมือนกันจากเรื่อง Fairy Tail นะครับช่วงนี้พี่ก็ทำ Fairy Tail บ่อยอยู่นะครับเกมมือถือนี่ครับพระเอกของเรานะครับนัตสึดากุนิวนะครับ นัตสึรู้สึกว่าจะเป็นร่างมังกรทุกคนครับที่สามารถใช้พลัง Dragon Slayer ได้แบบเต็มรูปแบบนะครับโอเคเดี๋ยวพี่จะรีวิวตัวละครทั้งหมดนี้นะครับให้ดูนะครับว่า skill มันจะเท่ขนาดไหนแล้วก็โหดแค่ไหนกันเชียวนะครับไปดูกันเลย นอกเหนือจากตัวละครที่เพิ่มเข้ามานะครับก็มีดันใหม่นะครับเขาเรียกว่า raid นะครับเป็น raid boss เป็น raid เป็นดัน raid ทุกคนครับลงได้8คนนะครับรู้สึกนะก็ลองไปลงกันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมก็จะต้องไปลงนะครับหลังจากจบคลิปนี้ทุกคนผมว่ามันต้องสนุกมากแน่ๆนะครับโอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ในด่าน Infinity เรียบร้อยแล้วนะครับ Infinity Mode นะครับเดี๋ยวพี่ขอรีวิวโกคูแบ็กก่อนแล้วกันนะครับเริ่มจากตัว4ดาวก่อนนะครับเฮ้ยคุณผู้ชม <laughs> รู้สึกว่าโกคูแบ็กจะเป็นสายยิงนะครับนี่ต้องตั้งข้างบนครับ โกคู Black นะครับเดี๋ยวลองดู skill มันก่อนนะครับว่ามันจะโหดสักแค่ไหนนะครับแต่ดูจากออร่าแล้วนะครับเท่มากๆเลยนะครับถึงจะเป็นสีดาวก็เหอะนะ damage เริ่มต้นนะครับตอนนี้อัพไปเวล20นะครับจะเริ่มที่41คุณผู้ชมครับนี่ครับเห็นไหมโอ้โหใช้พลังสายฟ้านะครับสุดยอดครับ Thunderbolt เหรอ เฮ้ย สุดยอดจริงๆนี่ครับพลังใช้เรื่อยๆแล้วนะครับโอเคนี่คือ stage แรกนะครับเดี๋ยวต้องรอดู stage ต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวมาดูกันแบบใกล้ๆกันอีกรอบนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ มันก็จะรู้สึกว่าชาร์จพลังเป็นออร่ามืดๆดำๆออกมานะครับแล้วก็ปล่อยสายฟ้าไปเปรี้ยงๆนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้อัพเจ้าโกคู Black นะครับตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับรู้สึกว่าจะตันแค่3ระดับนะครับก็ damage สูงไปจนที่279เลยครับทุกคนขนาดเวล20นะครับผมว่าถ้าอัพเต็มเนี่ยน่าจะสักประมาณ 300-400 ได้นะครับแล้ว skill ของมันนะครับก็ได้เปลี่ยนไปนะครับจากเป็นสายฟ้าธรรมดานะครับกลายเป็น Dark คาเมคาเมห้าครับ หรือว่าพลังคลื่นเต่าสีดำนั่นเองนี่ไงคุณผู้ชมดู แต่ว่าของมันจะเป็น damage เดียวนะครับการโจมตีอ่ะดูดิ นี่ดู เปี้ยงเสียงก็จะเป็นเสียงของพลังคลื่นเต่าเลยนะครับเมื่อกี้ผมลืมเปิดเสียงระยะเหรอระยะ37ครับประมาณนี้เลยนะครับ ดูนะครับมอนที่โดนเข้าไปนะครับ นี่ หายครับมีหายครับโอเคครับนี่คือส่วนของโกคู Black นะครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับผมเอา5ดาวก่อนแล้วกันนะครับนัตสึดากูนิวครับผมนัตสึดากูนิว5ดาวครับผมวางตรงนี้เลยไปเลยนัตสึ นี่แหละนัตสึสลาเมนเดอร์นะครับ ยังไงนัตสึโจมตีนี่ครับเผาไฟเฮ้ย จากที่มัน4ดาวแล้วมันเผา burn แรงโคตรๆตอนนี้ผมว่าน่าจะแรงมากขึ้นไปอีกคุณผู้ชมครับร่างที่กลายเป็นอีกนิวครึ่งนึงอ่ะ มังกรคุณผู้ชมครับครึ่งหนึ่งเป็นมังกรแล้วก็ครึ่งหนึ่งเป็นมนุษย์นะครับ เป็น Dragon Slayer ที่โคตรจะแข็งแกร่งนะครับ damage เริ่มต้นของนัตสึเนี่ยคุณผู้ชมครับเวล80นะครับอยู่ที่107นะครับระยะเนี่ยก็จะเป็นใกล้ๆตัวของเขาเองนะครับนี่ครับแต่ cooldown ไวมากครับ3วิเองเอ้ยอันนี้ตีไม่ได้เนื่องจากว่ามันเป็น powerful นะผมต้องอัพขั้นก่อนนะครับเดี๋ยวต้องรอมอนตัวต่อไปโอเคครับผมอัพขั้นไป1ขั้นนะปึ๊บระยะเพิ่มขึ้นแล้วก็ damage เพิ่มขึ้นอีกนะครับนี่ครับ ไปเลยนัตสึดากุนิวฉันเลือกนายเป่านะครับวูด AOE ไหม AOE ด้วยนะครับใครที่อยู่บริเวณรอบๆในวงนี้ครับก็โดนไฟหมดเลยนะ กาละเข้ามานะครับโดนไฟ burn ไปโคตรแรงพี่ชมครับ burn โคตรแรงนะครับบอกเลยว่านัตสึติด meta แน่ครับ patch นี้ <laughs> ดูดิ คือ burn เนี่ยมัน burn ไปตาม damage ของนัตสึเลยนะเว้ย หายพี่ชมครับหายอ่ะดูดิ เป่าทีนึงหายเป่าทีนึงหายอะครับ นี่ถ้าเกิดว่าพวกมอนเวลแบบหลังๆอะ stage หลังๆของ Infinity อะผมว่าก็ยังสู้ไหวนะครับนัตสึดากุนิวเนี่ยโอเคครับผมจะอัพต่อไปเลยแล้วกันนะครับรัวๆตอนนี้อัพเป็นขั้นที่2แล้วนะครับไม่รู้มี skill ใหม่มาหรือเปล่านะครับสำหรับเฮ้ยนัตสึเจอนัตสึว่ะเฮ้ยมา นัตสึกาก vs นัตสึร่างมังกรเอาไง สู้ปะสู้ปะ มาดิ ไปเลยมังกรเพลิงคำราม เก็บหมดครับเก็บหมดครับผมจะอัพเกรดอีกหนึ่งระดับเลยครับปั๊บ อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย อุ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่มันมังกรเพลิงสยายปีกใช่ไหมหรือว่าท่าใหม่ที่เป็นร่างมังกรแน่เลยคุณผู้ชมครับผมจำชื่อไม่ได้นะครับโคตรเท่ครับ กลายเป็น damage AOE แบบรอบตัวที่โคตรจะแรงนะครับเมื่อกี้ติด burn ไหมผมไม่ทันสังเกตนะครับเดี๋ยวรอให้มันมาก่อนนะครับอุ้ยระยะกว้างมากๆครับโหคุณผู้ชมครับโหดมากตอนนี้ damage ปาไปที่474แล้วคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมอัพอีกขั้นหนึ่งนะครับให้มันแบบ full power ไปเลยนะครับผมว่า skill ไม่น่าจะเปลี่ยนแล้วแหละ นี่ครับอันนี้คือแบบเต็มเต็ม limit เลยนะครับ742ครับ damage ของนัตสึ <laughs> เฮ้ยเยอะมากๆใครไม่มีนัตสึนี่พลาดนะผมว่าเฮ้ยคุณผู้ชมดูดิระยะนี่ก็40อุ้ยโคตรเยอะนะครับเทียบเท่ากับใกล้เคียงกับพวกโงกุลเลยอะ พวกโงกุลซุปเปอร์ไซย่าส่วน cooldown นะครับแค่4นะครับมาแล้วครับมาแล้วครับมึงต้องเจอมาไอ้พวกไททันหน้าโง่ เจอกับนัตสึดากูนิวหน่อย นี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้โห มังกรเพลิงสยายปีกใช่หรือเปล่าวะเขาเรียกอะไรวะกังหันเพลิงแน่เลยนะผมจำไม่ได้นะครับ นี่ครับไปแล้วโอ้ยคุณผู้ชมครับใครเข้ามาในวงนี้ก็คือตายหมดเลยอะ ดูดิใครมีเลือดมากกว่า700บ้างไอ้พวกนี้ ไม่มีเลยนะครับเข้ามาปุ๊บก็ตายนะครับ เลยยังไม่ทันรู้เลยนะครับว่าติด burn หรือเปล่าเนี่ยเพราะมันตายไปซะก่อนนะให้ตายเหอะโรบินผมว่าต้องเป็น stage หลังๆครับถึงจะ test รู้นะครับว่าติด burn หรือเปล่านะครับตอนนี้คือใครเข้ามาคือตาย เข้ามาตายเข้ามาตายอะ damage 700อะคุณผู้ชมเนี่ยดูเวลามันหมุนมานะครับแบบนี้ฟืบนัดเซอร์โอเคครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมสำหรับ4ดาวและ5ดาวที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับต่อไปก็จะเป็น6ดาวนะครับ6ดาวเนี่ยเรียกได้ว่าครอบครองได้ยากมากนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่พวกที่ติด top จริงๆอ่ะติด top ก็คือได้ไคโดไปใช่ไหมนั่นแหละโอเคและ6ดาวตัวแรกครับที่ผมจะเอามาวางนะครับนั่นก็คือ Golden Freezer ครับมาเลย Golden Freezer จะวางข้างบนนะครับเหมือนกับ Freezer ร่างหลักของมันนะครับอ่ะนี่ครับดูที่เป็นยังไงบ้าง รู้สึกว่าหางมันจะ <laughs> แบบ <laughs> The Flash ไปหน่อยนะ bug หรือเปล่าน่าจะ bug นะผมว่านะ นี่ครับยังไง โอ้ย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 ฟรีเซอร์ยิงลำแสงครับนี่ครับ up ที่เวล20นะครับ damage เริ่มต้น83คุณผู้ชม ยังไง แรงนะครับแรงนะครับเนี่ยอยู่ในระดับเกณฑ์ที่แรงเลยนะครับแล้วก็ระยะ30นะครับเดี๋ยวผมจะ up ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ up ขั้นแรกครับ130แล้วนะครับตอนนี้นะครับ damage เป็นแบบ AOE นะครับ AOE แบบยืนข้างบนอ่ะโคตรเท่เลยครับ จากตอนแรกรู้สึกว่าจะเป็นกลมๆเวลาที่ปาลูกบอลไปใช่ไหมตอนนี้ก็กลายเป็น damage แบบกรวยแล้วนะครับ นี่ครับ ผมจะ up ต่อไปเลยแล้วกันนะครับจะได้เห็นความแตกต่าง ปึ๊บ up แล้วครับ damage กลายเป็น200แล้วรู้สึกว่าจะ up ได้หลายเวลนะครับเนี่ย <laughs> ผม up ยาวๆเลยแล้วกันนะครับอ่ะท่าใหม่มาแล้วครับผม Special Disco นะครับ เดี๋ยวดูซิว่าจะเป็นยังไง ผมอัพท่าใหม่แล้ว ตอนนี้ damage อยู่ที่ 285 นะครับ ความเร็วนี่ 7 โอ้โหนะโอ้โห มันเอาไว้ฆ่ากูริลินอะทุกคน แต่ว่าอันนี้เป็นของร่าง Golden นะครับ เป็นสีแดงนะครับ โคตรเท่เลยนะครับ ดูดิ Golden ฟรีเซอร์ออร่านี่เหลืองอลามมาเลย ใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับ ระยะนี่ไกลมากๆครับ เทียบเท่ากับตัว 5 ดาวของมันเลยนะครับ ต่อไปครับผมอัปเกรดเพิ่ม damage อ่ะ อัพเลยนะครับ damage ก็อยู่ที่ 374 นะครับ ต่อไปครับผม skill ใหม่แล้วนะซูเปอร์โนวานะครับ เฮ้ย เอาว่ะ เดี๋ยวดูดิซูเปอร์โนวา โอ้นี่ไง โอ้ เฮ้ย เอาว่ะ เรียบร้อย ตูมผู้ชมครับ ถ้าใครยังพอจำได้นะครับซูเปอร์โนวาเป็น skill ที่ฟรีเซอร์เอาไว้ทำลายล้างโลกนะครับ เอาไว้พังดาวเคราะห์ดวงใดก็ตามที่มันหมั่นไส้อะมันก็ปาซูเปอร์โนวานี่แหละอัดเข้าไปในโลกดาวเคราะห์ดวงนั้นนะครับ แล้วก็แตกสลายหายไปเลยนะครับ โคตรแรงครับ ผมจะอัพ damage ให้มันแบบ full ไปเลยนะครับ รู้สึกว่าจะไม่มี skill ใหม่แล้วนะครับ จะอยู่ที่ damage นะครับ 731.85 ครับ ระยะ 63 โคตรไกลคุณผู้ชม เฮ้ย ส่วน <laughs> cooldown นะครับ แค่ 7 วิเองนะครับ 7 วิก็ปาได้แบบรัวๆ damage AOE แล้วดูกลวยดิครับ กลวยไม่ได้แคบนะครับ กลวยแบบโคตรจะกว้างนะครับ โกงเกินดูดิ โอ้ยแค่ effect skill ก็ OP แล้วครับ คุณผู้ชม นี่คือ Golden Freezer นะครับดูดิ ยาซูเปอร์โนวาฟีดปูม กว่าจะตกลงพื้น ปูมนะครับ โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ Golden Freezer นะครับ6ดาวตัวแรก 6 ดาวตัวต่อไปนะครับ เจอกับมินาโตะรุ่นที่ 4 นะครับอ่ะโฮคาเงะรุ่นที่ 4 ของเรานะครับ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมขอวางไว้ตรงนี้ดีกว่าจะได้เห็นหน้ามันแบบชัดๆด้วยนะครับ นี่คือมินาโตะนะครับ โฮคาเงะรุ่นที่ 4 รู้สึกว่าจะเป็นร่างจักระ9หางนะครับอ่ะ เป็นร่างที่เอาจักระ9หางมาใช้นะครับ ตอนแรกก็ไม่มีใช่ไหมล่ะ ตอนนี้เอาจักระมาใช้เรียบร้อยแล้วครับ บวกกับคู่ในนะครับคู่ใน warp ได้นะครับ มาดูซิว่าจะเป็นยังไงโหดหรือเปล่า ท่านพ่อ damage เริ่มต้นนะครับอยู่ที่175นะครับผมตอนนี้อัพไปที่เลเวล55 cooldown เนี่ย6วินะครับผมส่วนระยะก็เท่าที่เห็นนะครับเอาละครับตอนนี้มอนมาแล้วคุณผู้ชมครับดูให้ดีนะครับว่าเอฟเฟกต์จะสวยแค่ไหนนะครับ นี่ครับกระสุนวงจักรเหรอเฮ้ยกระสุนวงจักรของจักระเก้าหางนะครับนี่ครับรวบรวมแล้วก็ปล่อยออกไปรู้สึกว่าจะนานไปหน่อยนะครับระหว่างที่มันชาร์จเนี่ยแต่มัน6วิไงดูดิครับ damage ก็294แล้วนะครับตอนนี้นะครับอัพไปที่1ขั้นนะครับเดี๋ยวผมจะอัพอีกขั้นหนึ่งนะครับรู้สึกว่าจะได้ท่าใหม่แล้วนะครับ นี่ครับนี่ครับโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยจักระเก้าหางออกไปโจมตีทุกครับนี่คือท่าใหม่ครับ เฮ้ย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 เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดิ้นรัวๆเลยจักระเก้าหาง รู้สึกว่าจะเป็น damage AOE แบบกลวยด้วยนะครับเนี่ยปล่อยออกมาตามทางนะครับแล้วก็ไปลัดตัวแรกอ่ะใช่ไหมเนี่ยไปลัดนะครับไปลัดด้านหน้านะครับระเบิดออกไป เทียบผมจะอัพไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะต่อมาครับผมอัพเวลสุดท้ายนะครับจะกลายเป็น Flying Breed Bomb รู้สึกว่าจะเป็น กระสุนวงจักรเอ้ยไม่ใช่ดิเป็นกระสุนเก้าหางนะครับ นี่ไง warp ไปแล้วครับอุ้ยปาคุณในแล้ว warp อุ้ยไกลโคตรเดี๋ยวนะ <laughs> ระยะโคตรไกลครับ อ๋อเป็นกระสุนวงจักรนะครับของรุ่น4เองนะครับ เนี่ยรุ่น4 warp มานะครับแล้วก็ฟีดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาให้ดูใกล้ๆนะครับไปด้านนู้นแล้ว <laughs> พวกกูมาด้านนี้นี่ครับนี่ครับดูนะ นี่ครับคือรู้สึกว่าจะปามีดนะครับปามีดแล้วก็ warp มาแบบรวดเร็วนะครับใช้กระสุนวงจักรแบบฟีดตุ้มนะครับฟีดตุ้มฟีดตุ้มนะครับ ระยะนี้ไกลมากๆครับผม47นะครับประมาณนี้ damage เนี่ยผมไม่อยากจะพูดเลยครับผู้ชมครับ <laughs> อยู่ที่ 1,449 ครับเฮ้ยแรงมากๆครับเป็น AOE ด้วยนะแล้วก็ cooldown เพียงแค่3วิก็ปุ๊บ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 รัวๆคุณผู้ชมส่วนระยะนะครับ47อย่างที่เห็นโอเคครับก็จบกันไปแล้วครับผมสำหรับการรีวิวตัวละครใหม่ที่เข้ามาในอัปเดตนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคิดว่าตัวไหนโหดแล้วก็ถูกใจคุณผู้ชมบ้างก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่กันได้ในคลิปนี้นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวมาทำ trick อะไรดีๆมาสอนแล้วก็มารีวิวตัวละครนะครับอาจจะจัดเป็น combo ลงทีมวันพีซลง Infinity จะได้สักแค่ไหนอะไรอย่างนี้หรือว่าทีมดราก้อนบอลทีมแฟรี่เทลอะไรก็ว่าไปอยากให้พี่จัดทีมแบบไหนมารีวิวก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วจ้าบ๊ายบายวู้ฮู้ และสุดท้ายนี้นะครับคลิปดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหากว่าไม่มีคนมาให้ยืมรีวิวนะครับต้องขอบคุณ CS มิคาสะอัคเคอร์มันด้วยนะครับพี่พายประจำดิสเบดีวิวนะครับ <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้ววันนี้ใครอยากได้ตัวไหนก็ไปสุ่มกันเอาเลยนะครับในกาชา <laughs> จะเกลือหรือไม่เกลือก็แล้วแต่ดวงของทุกท่านนะครับแต่บอกเลยรอบนี้เท่ทุกตัวครับเอฟเฟกต์มาอลังมากๆ